สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ วิธีการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือในเรื่องของ การ ประยุกต์ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือในเรื่องของ การ เปลี่ยน ในเรื่องของการกระทำของตัวเองหรือการปฏิบัตินั่นเองนะครับนะเพื่อที่จะให้บรรลุ วัตถุประสงค์นั่นก็คือความสำเร็จ เพื่อที่จะให้ ชีวิตนี้อยู่รอดก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการกระทำ นี่ลุงบุญส่งก็ก่อนอื่นต้องยกตัวอย่างก่อนว่า นี่ลุงบุญส่ง ต้องเปลี่ยนในเรื่องของ การให้อาหารในเรื่องของ อาหารควายหรือหญ้าควายนะครับนะเพื่อที่จะ ให้ เพียงพอต่อควายที่มีจำนวนมากขึ้นครับ เพราะว่า ความสำเร็จนั้นอยู่ตรงไหนครับ อยู่วิธีการใช้ปัญญาแก้ครับนั่นก็คือในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็ นำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับ เช่นอิทธิบาทสี่อริยสัจสี่ โลกธรรมแปด และ สติปัญญาสี่นะครับนะสติปัฏฐาน สี่นะครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิต เมื่อเรา ดำเนินการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การควบคุมในเรื่องของ อายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจได้แล้วนั้น สิ่งต่างๆนั้นก็จะ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับนั่นก็คือในเรื่องของเราอุด ช่องโหว่ในเรื่องของรายรับรายจ่าย ที่จ่ายไปโดยไม่ เขาเรียกว่าไม่คุ้ม หรือจ่ายไปโดยที่ ไม่ก่อเกิดประโยชน์เราก็ งดจ่ายในเรื่องของ อาการใช้จ่าย ในเมื่อเรางดจ่ายสิ่งที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์เราก็เหมือนกับเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง แต่ก่อนอื่นนั้นลุงบุญส่งต้องขอเน้นก่อนว่าเราต้องฝึกครับ ฝึกให้นิสัยของเรานั้น เกิดการเขาเรียกว่าประหยัดอดออมขึ้นมา การประหยัดอดออมนี้ก็ต้องใช้ในเรื่องของการฝึกนิสัยครับถึงจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ฝึกนิสัยให้ประหยัดอดออม ก็จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้จ่ายโดย ไม่คำนึงถึงเขาเรียกว่า รายรับที่เราได้ นะครับนะเพียงพอต่อรายจ่ายหรือไม่ เราต้องพยายามนะครับนะเหมือนกับยกตัวอย่างเหมือนกับทำนาชาวนานะครับนะที่ทำนา แล้วน้ำ ไม่ค่อยจะมีในเรื่องของในบิ่งนา ทั้งๆที่ฝนตกอยู่ประจำนั่นก็คือในเรื่องของรูรั่วของคันนานั้นมีอยู่ ในเมื่อเราไม่อุดรูรั่วของคันนาน้ำก็ไม่อยู่นะครับนาไหลออกวิ่งนาตลอด หญ้าก็ขึ้นรกผลประโยชน์ที่ได้ก็ไม่คุ้มในเรื่องของค่าแรงที่เราลงทุนไป สิ่งต่างๆนี้มันเขาเรียกว่ามีปัจจัยเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าบอกว่ามันมาแต่เหตุนะครับนะเราต้องแก้ที่เหตุนั่นก็คืออุดรูรั่วอุดรูน้ำไหลที่วิ่งนา น้ำถึงจะอยู่ เมื่อน้ำอยู่เราก็คุมหญ้าได้นะครับนะ ข้าวในนานั้นก็เจริญเติบโตได้ดีเราก็เหมือนกับ ควบคุมในเรื่องของหญ้าไปในตัวและควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของ จ่ายในเรื่องของการ เขาเรียกว่าค่าหญ้า นี้ต่างหากที่เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าเราเข้าใจหลักตรงนี้ลูกๆหลานๆทุกคนนั้น ที่อายุยังน้อยก็จะมีเขาเรียกว่า มีโอกาสหรือความ อยู่รอดของชีวิตนี้ ก็จะอยู่ดีมีสุขตั้งแต่อายุยังน้อยครับถ้าเราควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นั้นเราก็สามารถที่จะ มีความสุขอยู่ เพราะว่าบั้นปลายของชีวิตนั้นเราการทำงานการดำเนินชีวิตนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นในเรื่องของสังขารนะครับนะก็ต้องล่วงโรยไปตามกาลเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะที่คนเรานั้นพลาดจากการในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของ เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนหรือ การฝึกนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อฝึกนิสัยเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วนั้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นนั้นก็จะสำเร็จตามความประสงค์เราอยากจะมีเงินมีทองมีหลักทรัพย์มี อย่างอื่นๆนะครับนะก็จะดีขึ้น เรื่อยๆแล้วก็จะมีได้ทุกอย่างที่ท่านต้องการนั่นก็คือในเรื่องของความเขาเรียกว่า อ่าไม่ ประมาทในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นเรายึดมั่น ในเรื่องที่ไม่ดีเราก็เขาเรียกว่าละทิ้งมันไปนะครับนะเช่นพุทธเจ้าบอกว่า สิ่งสำคัญที่พุทธศาสนาที่พุทธเจ้าเน้นนั่นก็คือในเรื่องของไม่ควรเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นครับ เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ทำให้เรานั้น มีชีวิตที่ดีขึ้นความอยู่รอดดีขึ้นเราก็ควรยึดถือครับอันนี้ไม่เสียครับนะเราถือว่าประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งนะครับนะ อ่าออกในเรื่องของสื่อสารทางคลิปนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้นรีบปรับตัวเองที่ยังหนุ่มยังสาวยังอายุน้อยนะครับนะก็ต้องรีบปรับตัวเช่นยกตัวอย่างครอบครัวไหน เขาเรียกว่ามีอภิจิตหรือมีความสามัคคีกันนะครับนะอันดับแรกนั้นพ่อแม่สามีภรรยานั้นก็ต้องมีอภิจิตหรือมีความสามัคคีกันรักกันอย่านอกใจกัน นะครับนะ อ่าทุกสุขเราก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันพิจารณา มันก็จะมีความสุขครับถ้าเราไม่นอกกายนอกใจกันเราก็จะอยู่กันด้วยความสุขมีปัญหาอะไรเราก็ร่วมช่วยกันแก้ช่วยกัน ส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนในเรื่องของการสร้างฐานะ เห็นไหมล่ะครับนะที่สิ่งที่มันยุ่งเหยิงหรืออ่า พุทธเจ้าบอกว่า ไฟนะครับนะที่มันเขาเรียกว่าเผาผลาญ ชีวิตเราเผาผลาญในเรื่องของ จิตใจเราอยู่ตลอดนั้นก็คือในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นครับถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่าสุญญตา ความว่างให้มีอยู่ในจิตใจของตัวเองอยู่ตลอด เราก็จะ มีความสุขครับเพราะเราคิดอยู่หรือเห็นอยู่ว่าทุกวันนี้ มันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนของตนเลยนะครับนะเราอยู่อย่างน้อยก็ไม่เกินร้อยปีถึงเกินร้อยปีไปก็อยู่อย่าง ทุกข์ลำบากเพราะสังขารนั้นไม่อำนวยแล้วครับ นี่คือลุงบุญส่งก็ต้องพยายามนะครับพูดอยู่ตลอดว่า เราอย่าประมาทอย่าประมาทในเรื่องเรายังหนุ่มสาวยังอายุยังน้อย อ่าก็เขาเรียกว่าเพลิดเพลินไปกับในเรื่องของกองกิเลสในเรื่องของราคะโทสะโมหะราคะนี่เป็นตัวอันตรายมากที่สุดถ้าเราควบคุมไม่ได้ในเรื่องของ กามตัณหากามกิเลสนะครับนะเพราะมันเป็นในเรื่องของ สัตว์โลกนะครับนะก็ต้องย่อมมีในเรื่องของการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อดำรงไว้ซึ่งไม่ให้สูญพันธุ์แต่เราก็ต้องควบคุมในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่า ความต้องการในทางเพศนี้เราก็ต้องควบคุมให้ได้ครับเราควบคุมให้อยู่ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าชีวิตครอบครัวในของการครองเรือนเราอย่านอกใจกันสามีภรรยาต้องรักกัน นะครับนะอ่าเมื่อ อ่าฝ่ายไหนที่เรา มีปัญหามีความทุกข์ก็ต้อง คุยกันปรับปรุงกันนะครับนะ อ่าอย่าเขาเรียกว่า อย่านอกใจกันนะครับนะก็ต้องมีอภิจิตมีความสามัคคีกันเมื่อลูกเกิดมาเราก็เป็นแบบอย่างของลูกได้ ลูกก็จะเดินเขาเรียกว่าเจริญรอยตามพ่อแม่ อ่าก็จะไม่ได้เกิดปัญหาในเรื่องของสังคมทุกส่วนทุกฝ่ายก็จะดีขึ้นฐานะความไปอยู่ก็ไม่ต้อง อ่าไปเป็นหนี้เป็นสินเขานะครับนะมีทรัพย์สินเงินทองมีสิ่งต่างๆที่พร้อมพูนที่จะ ส่งเสริมให้ลูกนั้นได้อยู่รอดชีวิตนี้ก็จะมีความสุขมากขึ้นครับเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทุกเรื่องเป็นสุญญตาหรือความว่างครับครับขอบคุณครับลุงส่งก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ